ชะนีกับหมีชี้ให้สัญญาณวงปี่ประสานสำราญเต็มที่ พ่อไก่สามสี หวีผมหนึ่งที ก่อนเริ่มเสียงปี่ เอกอีเอก
Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือสองเล่มนี้เลย ช้างใหญ่ใยแมงมุม และฮิฮิอร่อยจัง หนังสือสองเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือที่อ่านได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง นำเอาสระเสียงสั้นแล้วก็สระเสียงยาวมาให้เด็กๆอ่านนะคะ ด้วยเนื้อเรื่องที่เป็นคำคล้องจอง สองเล่มนี้นะคะ ด้านหลังก็คือไก่ไม่ไปไหน เป่าปี่ปาร์ตี้ เราไปดูกันนะคะว่าหนังสือสี่เล่มนี้จะสนุกอย่างไรค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย ฮิฮิฮิ ฟังสิเสียงใคร เสียงคุณยายไง จากข้างในครัว หนังสือนะคะก็จะเป็นคำคล้องจองค่ะ ให้เด็กๆได้รู้จักสระอิกันก่อนนะคะ เล่มนี้จะเป็นสระอิ แล้วก็พลิกไปด้านหลังจะเป็นสระอีค่ะ เพราะอารมณ์ดีไม่มีขุ่นมัว เวทมนต์ไม่มั่ว เสียงหัวเราะไง ฮิฮิ อิอิฮิฮิ บิกะปิใส่ หัวเราะทำให้ได้รสพิเศษ จะสังเกตว่าหนังสือนะคะ จะออกแนวเป็นหนังสือหัดอ่านด้วยนะคะ เพราะว่าตัวอักษรจะมีตัวค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็มีเน้นคำที่ใช้สระอิค่ะ หุฮิหุฮิมะลิตัวน้อย รีบวิ่งหย่อยๆ คอยอ้อนคุณย่า ชิชะชิชะ รู้นะตัวร้าย วางแผนแยบคาย หมายกินละสิ มิได้มิใช่ ยายยายตำหนิ คอยดูก่อนสิ จะปิติใจ พิโถฮิฮิ มะลิช่วยได้ หั่นปิ้งว่องไว ไม่มีที่ติ เสร็จแล้วลองลิ้ม ยายยิ้มแก้มปริ คาถาฮิฮิ ลองสิ อร่อยจัง หนังสือนะคะ เนื้อเรื่องกับรูปภาพก็จะสอดคล้องกันด้วยค่ะ ข้อบ่งใช้แล้วก็คำเตือนด้วยนะคะ แนะนำกิจกรรมให้ทำด้วยค่ะ แล้วพอพลิกด้านต่อไปนะคะ ก็จะเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่ง นั่นก็คือปาร์ตี้เป่าปี่ค่ะ ชุดนิทานคำกลอนนี่จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบสี่ เล่มนะคะ วันนี้วันดีมีงานปาร์ตี้ทุกคนถือปี่สีหน้าเบิกบาน ชะนีกับหมีชี้ให้สัญญาณวงปี่ประสานสำราญเต็มที่ พ่อไก่สามสี หวีผมหนึ่งที ก่อนเริ่มเสียงปี่ เอกอีเอกอีค่ะ ก็ดำเนินไปเรื่อยๆนะคะ เล่มนี้ทุกคนก็จะมีปี่เป็นของตัวเองหมดเลย เป็ดเป่าถูกคี ก้าบกีกีกี ตุ๊กแกเป่าซี่ จุกกี้จุกกี้ น่ารักมากค่ะ เจ้าจ๋อก็เป่าวัวก็เป่านะคะ แมลงหวี่ก็เป่าค่ะ หมาเป่าเร็วรี่ห้องฮีฮีฮี โอ้ทุกตัวมาเป่ากันหมดเลยนะคะ แล้วตัวสุดท้ายค่ะ เจ้าม้า ยิ้มร่าตาหยีปีกก็ไม่มี ร้องฮีฮีฮี สนุกมากเลยค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นเรื่องช้างใหญ่ใยแมงมุมกับไก่ไม่ไปไหน ช้างใหญ่ใยแมงมุมนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสวันใหม่เริ่มต้นแมงมุมสายก้นพ่นใยปักไฟ ให้บ้านแข็งแรงดักแมลงน้อยใหญ่ใครเผลอเข้าใกล้ใช้ใยพันตัว โอ้แมงมุมชักใยมากเลยค่ะ แล้วก็มีเจ้าช้างมาแล้วนะคะ ใบหูใหญ่กว้างเยื้องย่างเข้าใส่จมูกยาวใหญ่ใช้หยิบแปลกตา มีเขี้ยวสีขาวใหญ่ยาวจริงหนาใช่แล้วช้างป่าเดินมาโขลงใหญ่ โอ้โขลงใหญ่มากๆค่ะ แล้วแมงมุมก็ตกลงไปบนช้างนะคะทำให้ช้างตกใจ วิ่งชนโครมใหญ่ตกใจแมงมุม ส่วนไก่ไม่ไปไหนนะคะ แม่ไก่กุ๊กกุ๊กไม่ลุกไปไหนเฝ้าคอยกกไข่รอไก่ออกมา หมูอ้วนถามไถ่ไปไหมเพื่อนจ๋าไปเที่ยวเริงร่าหากินท้ายไร่ ไก่มองชะโงกโบกปีกไหวๆไม่ไปไม่ไปกกไข่กกไข่ โอ้แต่ว่ามันก็กกหลายวันนะคะ แม่ไก่มุ่งมั่นมากเลยค่ะ แต่ว่าแม่ไก่ก็เริ่มหิวค่ะ หมูก็เลยบอกว่าหมูช่วยกกไข่แทนไก่เอาไหมไก่ตอบเร็วไวไม่ได้ไม่ได้ แต่ว่าหมูก็เลยอาสาเฝ้าไข่ให้นะคะ แต่ไม่ทันไรลูกไก่โผล่หน้าเห็นหมูนึกว่าแม่จ้าแม่ไก่ จบเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็หนังสือเล่มสระนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆได้อ่านก็น่ารักมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นคำคล้องจองแล้วก็ รูปภาพนะคะ น่ารักแล้วก็สื่อความหมายทุกหน้าเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ